สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแป้งเองนะคะ ขณะนี้เวลา 5:30 ลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงพักเบรกโฆษณาสักครู่
ฟัน
ล้างหน้าให้สะอาดใสต้องใช้สบู่โบวี่สเนลขนาด 70 กรัม 150 บาท ใช้ได้เดือนกว่าๆ คุ้มค่าเกินราคา แม่ค้าใช้มา 8 ปีการันตีว่าผิวหน้านุ่มขึ้นจริง คือแป้งแค่ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ยังไม่อาบน้ำย่านมันบ่ทันสันเดนี่ หลังจากล้างหน้าเสร็จเราก็ใช้เจลซ่อมผิวนะคะ ทาบริเวณผิวหน้าจากนั้นก็หวีผมสักหน่อย
จาก
ต่อไปก็เตรียมของใส่บาตรในทุกๆการสั่งซื้อของทุกคนนะคะกำไรแป้งจะแบ่งออก 2% เพื่อทำบุญตักบาตร เห็นบ่นี่เจ้าซื้อของข่อยเจ้าก็ได้บุญ ถ้าอยากทำบุญมาอุดหนุนแป้งนะคะ <laughs> ช่วงเช้าๆอากาศดีมาก น่ากลัวจัง เห็นไหมทุกคน พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
ดูผมดิฉันก่อนนะคะ เกือบไม่ทัน
ใส่บาตรแล้วเราก็ไปหาย่างตลาดจ้า เช้าๆแบบนี้ต้องปาท่องโก๋
หนูเอาปาท่องโก๋10 บาท
แล้วก็น้ำเต้าหู้นะคะ 5 บาท กินตอนที่มันร้อนๆน่ะมันอร่อยนะ มันกรุบกรุบมีขนมปังเวียดนามขายด้วยนะ
ที่นี่
อันนี้ไข่จ้าไข่ผู้ใดอยากได้ไข่ก็มาซื้อเอา เห็นปลาทูแล้วรู้เลยว่าเมนูอะไร
นะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แป้งชอบมาเดินตลาดเช้านะคะ ของมันจะถูกกว่าตลาดเย็นมากๆ อย่างปลาทู 3 ตัวที่แป้งซื้อไป 20 บาท ถ้าแป้งซื้ออยู่ตลาดเย็นประมาณ 30-35 บาทเลยนะ แล้วก็พวกผักนะคะ ตลาดเช้านะจะได้เยอะมากๆ
ข้าวเจ้าหนึ่งถุงแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งถุงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือสิ่งที่แป้งได้มานะคะ ปาท่องโก๋แล้วก็ปลาทูแล้วก็ข้าว ถึงห้องปุ๊บก็สังหารปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ซะเลย
อากาศวันนี้นะดีมาก เหมือนสกลกำลังจะเข้าหน้าหนาวเลยอะทุกคน มันเป็นอากาศเย็นๆ
ข้อดีของการตื่นเช้าคือเรามีเวลาทำอะไรหลายๆอย่าง แต่มันสิยากแน่กับตอนตื่นนี่ละ ความขี้เกียจมันอยากจะครอบงำเราซะเหลือเกิน กินเสร็จก็นอนตัดคลิปสักหน่อยแล้วก็อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าจ้า